นะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยทำร้ายป้าบัวผันจนถึงแก่ชีวิตสาเหตุมาจากอะไรกันแน่คึกคะนองหรือเมาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ล่าสุดมันมีหลักฐานหนึ่งที่น่าสนใจครับเป็นแชทข้อความในกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่จริงๆอยู่กันหลายคนมีรุ่นพี่มาทักคุยมาทักถาม
อืม
จนพอจะสรุปข้อมูลได้ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยทำ power bank หาย แล้วก็เข้าใจว่าป้าบัวผันเนี่ยเอาไป เลยขี่วนกลับมาหาแล้วเจอป้าบัวผันเลยเอาเรื่อง
อ๋อ โอ้
แล้วก็ฟังไปฟังมา หนึ่งในกลุ่ม ก็เหมือนกับจะบอกว่าจริงๆป้าบัวผันก็ไม่ได้เอาไปหรอก เหมือนไอ้เนี่ยมันทำตกเองแล้วมันก็โมโหแล้วมันก็ไปโทษป้า
อืม เป็นเหตุนี้เลยเหรอ
ไปดูแชทครับเป็นข้อความแชท Messenger ใน Facebook เป็นลักษณะข้อความที่แก๊งวัยรุ่น5คนที่ฆ่าป้าบัวผันเนี่ยคุยกับรุ่นพี่ รุ่นพี่เนี่ยก็พิมพ์ ทักมาก่อนนี่ มันคิดอะไรกันวะ เขาทักมาขอเฟซกูเพียบเลย และถ้าพวกมันออกมาล่ะจะลำบากมีคดีติดตัว มึงไปด้วยกันแค่ทำเขาก็พอแล้วพวกไอ้แบงค์ไอ้กัสก็ไม่ห้าม นะก็มีการ
อืม
ตอบไปอีกจะห้ามไงวะพี่ห้ามมันก็ด่าบ่น รุ่นพี่ก็ถามไปอีกแล้วทีเนี้ยพวกเองจะทำยังไงกัน แล้วพวกเองอยู่ไหนกัน นะฮะ ภาพอีกภาพหนึ่งเนี่ย ก็มีการพูดคุยเรื่องคดี ก็บอกว่าต้องเข้าแหละน่าจะหมายถึงก็คือน่าจะต้องเข้าคุกอ่ะ หมายถึงพอเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้นะฮะ ต้องรอดูคดี เอาง่ายๆนะน้องพลาดไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว ถึงไม่ได้เข้าหมายถึงถึงไม่ได้เข้าคุก ก็อยู่อารันไม่ได้แล้ว แล้วก็มีการถามกันแล้วเขาว่าไงกัน นะถามถึงคนชื่อกัสเนี่ย บอกเขาก็ให้ไปคุยอีกทีวันจันทร์ แชทสนทนาต่อจากนี้ครับเป็นแชทที่น่าสนใจมากเพราะนอกจากถามแล้วว่าอาจจะเอายังไงกัน มันมีการพูดคุยถึงว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีรุ่นพี่พิมพ์ถามครับ ใครเป็นคนเริ่มบอกให้ทำพอรุ่นพี่ถามไปแบบนั้นเนี่ย ปรากฏว่ามีหนึ่งในแก๊งที่ฆ่าป้าบัวผัน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนชื่อกัสเนี่ย ตอบว่า ไอ้เชนอะ เป็นคนเริ่มเลย
อืม อ๋อ
มันบอกที่ทำยายกบ ก็คือป้าบัวผันชื่อกบด้วยนะครับ
อา
บอกที่ทำยายกบ เพราะยายกบทำ power bank มันหาย แล้วเพื่อนก็พิมพ์ต่อว่าแต่มันทำหายเอง มันวิ่งไล่เขาแล้วตกหาย
อืม
แต่ไอคนที่ชื่อเชนเนี่ยตามแชทเนี่ย ไปคิดว่าป้าบัวผันเนี่ยเก็บไปแล้วเอาของมันไปมันเลยโมโห รุ่นพี่คนหนึ่งก็พิมพ์ตอบว่าเฮ้อ แค่ power bank อันเดียวเองต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็ถามต่ออีกแล้วที่เอาไปทิ้งลงน้ำอ่ะพวกเองก็ทำใช่ไหม ก็มีตอบว่าพวกผมทำหมดเลย
โอ้ก็พิมพ์อย่างนี้เลย
ก็ยอมรับในแชท
แล้วเชนนี่ก็ไม่ใช่ใครนะคุณผู้ชมเชนอายุ14คือลูกตำรวจนะฮะ
เชนคือลูกตำรวจ แชทต่อมาฮะเป็นการบอกรายละเอียดในการก่อเหตุ เหมือนกับบอกเลยว่าใครทำอะไรบ้างแบ่งหน้าที่เลย บอกถ้าไม่โยน ก็ไม่ตายหมายถึงป้าก็ไม่ตาย แกอาจจะรอด อันนี้เป็นรุ่นพี่แสดงความเห็นก่อนที่หนึ่งในแก๊งฆ่าป้าบัวผันจะตอบกลับมาว่าตายพี่ เหมือนบอกว่าโยนลงน้ำใช่ไหมโหถ้าเองไม่โยนลงน้ำอ่ะเขาอาจจะไม่ตาย แต่ไอเด็ก1
อืม
ใน 5เนี่ยมันบอกตายพี่ ไอเชนก็จะเอามีดแทง
อ๋อ
นี่ตอนนั้นยังไม่ตาย บอกแล้วได้แทงไหมไม่ หมายถึงต้องการจะสื่อว่าถ้าไม่โยนลงน้ำไอเชนก็จะเอามีดให้แทงให้ตายอยู่ดี
ก็แสดงว่าก่อนโยนลงน้ำยังไม่ตาย
ยัง นะยังไม่แน่ใจว่าจะตายหรือเปล่า แล้วบอกว่าตอนตีแกแกยังไม่ตาย แล้วเอาไปโยนน้ำถึงตาย แล้วบอกว่าตอนแรกโกะเป็นคนบอกเชนให้เตะหน้า
โอ้นี่โก๊ะนี่เองโก๊ะบอกให้เชนเตะ
นี่ มาอีกแล้ว ตัวละครที่
อืม
มีคดีเก่าๆถูกพาดพิงนะหลายครั้ง แชทต่อมาครับมีการบอกรายละเอียดการฆ่าป้าบัวผัน บอกชัดว่าใครเป็นคนจับป้ากดน้ำตอนแรกโยนก่อนใช่ไหม โยนเนี่ยยังไม่ตายหรอก บอกว่ามีการจับกดน้ำด้วยก็คือ มีการจับกดน้ำอ่ะพี่ แล้วโกะก็เอาเหล็กตีหัวเลยตาย นี่พฤติกรรมชัดมาก
อ๋อ
รุ่นพี่ถามอีกใครจับ หนึ่งในนั้นตอบว่าไอเชน
อืม
บีบคอจับกด แล้วก็ถามอีกแล้วใครสั่งถ้าไม่ใช่ไอโกะ บอกไม่มี ก็เหมือนกับต้องการจะบอกว่าเชนทำ และแชทก็จบที่รุ่นพี่คนหนึ่งพิมพ์ว่า สองคนเอง ไม่ใช่เหรอ สองคนเองไม่ใช่เหรอที่จับกดน้ำ ก็มีการพูดกันไปลักษณะแบบนี้
โอ้โห อ่า
สรุป ก็คงจะต้องไปไล่บี้ไล่เรียงกันอีกทีฮะ แต่จากแชทเนี้ยมันก็ค่อนข้างชัดว่าตั้งใจทำ
อืม
ตั้งใจโยนตั้งใจกดมีเอาเหล็กตีหัว
อืม
มีเตะหน้า
อืม
แล้วก็เห็นเรื่องมูลเหตุในการก่อเหตุชัดเจน
ก็เป็นหลักฐานสำคัญเลยนะที่ถึงขั้นระบุเลยว่าใครทำอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ
เพราะนี่เอามาจากมือถือเด็ก
อ่า